มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบ อือหือ ทั้งพีคทั้งน่าใจหายเลย วอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้น่ะสิคะ จากที่เคยปังสุดๆ ในโอลิมปิกอะตอนนี้เจอสถานการณ์ยากจริง คือตกชั้นจาก VNL สองพันยี่สิบห้า ไปแล้ว ข้อมูลที่เราไปคุ้ยๆมานี่ก็มาจากหลายที่เลยนะ ทั้งข่าวบทวิเคราะห์เอ่อบทสัมภาษณ์กูรูต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเสียงจากใจแฟนๆ ชาวเกาหลีใต้เองเลย จากสื่อใหญ่ๆ ช่องกีฬาออนไลน์ คอมมูนิตี้แฟนคลับ คือแบบรวบตึงมาให้เห็นภาพกันชัด
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ แล้วก็เอ่ออนาคตจะเป็นยังไงต่อ โดยจะเน้นมุมมองข้อมูลจากฝั่งเกาหลีเขาเป็นหลักเลยครับ
ๆ โอเค สรุปผลงาน VNL สองพันยี่สิบห้า ให้ฟังก่อนนะ คือชนะ หนึ่ง นัด แพ้ไป สิบเอ็ด นัด
ครับผม จบที่อันดับ สิบแปด
บ๊วยสุด อันดับสุดท้ายจาก สิบแปด ทีมเลย คือมันโหช็อกมาก
แล้วไอ้จังหวะที่ทำให้ตกชั้นเนี่ยมันดราม่าสุดๆเลยนะ คือนัดสุดท้ายเนี่ย ทีมไทยเราถึงจะแพ้แคนาดาไป สองถึงสาม เซต แต่ว่าเก็บเพิ่มมาได้ หนึ่ง แต้มไงครับ พอรวมคะแนนปุ๊บ ไทยมี หก แต้ม แซงเกาหลีใต้ที่มี ห้า แต้มพอดีเป๊ะ
อืม พีคนาทีสุดท้ายเลยกลายเป็นเกาหลีใต้ร่วงไปอยู่อันดับสุดท้ายแทน
ใช่ครับ แล้วที่มันซ้ำร้ายกว่านั้นคือรายการ Challenger Cup อะครับ ที่ปกติมันเป็นเหมือนทางให้ทีมที่ตกชั้น ได้กลับขึ้นมา VNL ใหม่ได้ รายการนั้นก็ถูกยกเลิกไปแล้วด้วย
อ้าว จริงดิ
ครับทำให้การจะกลับมา VNL ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย คือมันยากแบบ โหยากขึ้นไปอีกเยอะเลย ต้องไปเริ่มไต่เต้าเก็บคะแนนใหม่จากรายการระดับเอเชีย อันดับโลกตอนนี้ก็รูดไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด แล้วด้วย
โห คือมันคนละเรื่องกับภาพเก่าๆเลยเนาะ โดยเฉพาะโอลิมปิก สองพันสิบสอง กับ สองพันยี่สิบ อะที่ได้อันดับ สี่ สอง ครั้งติด แล้วเหมือนก่อนหน้านี้ก็เคยมีช่วงฟอร์มตกหนักแพ้รวด สามสิบ นัดติดมาแล้วด้วยใช่ไหมช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อะ
ใช่ครับ มีช่วงนั้นจริง ๆ เหมือนมันเป็นสัญญาณเตือนมาก่อนแล้ว
ทีนี้คำถามคือทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น จุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ ที่คนพูดถึงเยอะสุดก็น่าจะเป็นหลังโอลิมปิกที่โตเกียวเนาะ การอำลาทีมชาติของตัวแม่ระดับตำนานอย่าง คิมยอนคยงกับยังเฮียวจินน่ะ
ใช่เลยครับ คือช่องว่างที่สองคนนี้ทิ้งไว้มันใหญ่มากจริง
ใหญ่แบบหาคนมาแทนไม่ได้เลย
ๆ ครับ ขนาดผลสำรวจล่าสุดของ Hankook Research เนี่ย ชื่อคิมยอนคยองก็ยังติดอันดับนักกีฬาตัวแทนของเกาหลีใต้แบบเด่นๆ อยู่นะ ทั้งที่เลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว แต่เรื่องมันก็ไม่ได้มีแค่การขาดผู้เล่นคนสำคัญไงครับ มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างที่แบบสะสมมานานด้วย
นี่เลย ประเด็นนี้สำคัญที่หลาย ๆ สื่อเกาหลีชี้ตรงกัน คือดาวรุ่งใหม่ ๆ ฝีมือดี ๆ มันขาดช่วงไป แล้วระบบลีกอาชีพ V League ของเขาอะดันไปพึ่งนักกีฬาต่างชาติเยอะเกิน
ครับ พอพึ่งต่างชาติเยอะนักกีฬาเกาหลีเองก็อาจจะเอ่อไม่ค่อยได้รับโอกาสพัฒนาเต็มที่เท่าที่ควร
แล้วค่าเหนื่อยในลีกนี่แบบ โอ้โห สูงมากนะ อย่างคังโซฮีได้ แปดร้อย ล้านวอน อีไดฮยอน ห้าร้อยห้าสิบ ล้านวอน
ใช่ครับ ซึ่งมันก็สวนทางกับผลงานทีมชาติพอดีไง จนคนเขาวิจารณ์กันหนักมากเลย
อืม
โค้ชคิมโฮโชจากทีม ไอ บี เค เขาก็ชี้ไปที่ปัญหาพีระมิดหัวกลับในระบบเยาวชนเลยนะ คือรุ่นใหญ่ๆ ข้างบนเยอะ แต่นักกีฬารุ่นใหม่ๆ ที่เป็นฐานข้างล่างอ่ะกลับมีน้อย ขาดการลงทุนการวางแผนระยะยาวที่มันต่อเนื่อง
ยังยังไม่หมดแค่นั้นนะ เรื่องโค้ชคนปัจจุบันเฟอร์นันโดโมราเลส ก็โดนวิจารณ์หนักเหมือนกัน
อ๋อใช่ครับ เรื่องโค้ชต่างชาติ
ใช่ ทั้งเรื่องการเลือกตัวผู้เล่น การแก้เกมในสนาม การใช้ตัวสำรอง โดยเฉพาะตำแหน่งเซตเตอร์ที่แบบ ดูจะยึดติดกับคนเดิมๆ ไปหน่อยหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนกัน ซึ่งสัญญาของโค้ชก็จะหมดแล้วกำลังจะมีการประเมินกันว่าจะต่อหรือเปล่า เร็วๆนี้แหละครับ
ก็ต้องรอดูเนาะ
ครับผม แล้วถ้าดูในสนาม ผลงานมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว สถิติการบล็อกการเซิร์ฟ เอ่อ มันต่ำกว่ามาตรฐานไปเยอะเลย รูปแบบการเล่นหลังหมดยุคคิมยอนคยอง ก็ยังดูไม่ชัดเจน เกมบุกก็เหมือนจะขาดความหลากหลาย พึ่งหัวเสาหนักๆ พอคู่ต่อสู้เขาจับทางได้ มันก็ไปต่อยาก
แล้ว feedback จากแฟนๆ เกาหลีในโซเชียลนี่คือแบบเดือดมาก
โอ้โห อันนี้เรื่องจริงครับ
มีทั้งอายทั้งโกรธ ทั้งผิดหวังสุดๆ เลย ตั้งคำถามแรงๆ เรื่องค่าเหนื่อยนักกีฬาที่ว่าสูงไปไหม เมื่อเทียบกับผลงาน แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น หรือแม้แต่ทีมในอาเซียนอย่างไทยกับเวียดนามว่าแบบ เฮ้ยตอนนี้ลองสู้เขาไม่ได้แล้วจริงๆหรอเนี่ย มันคงเจ็บจี๊ดน่าดูเลยเนาะ
ครับ มันมีความรู้สึกเหมือนโดนแฟนวอลเลย์ทั่วโลกเยาะเย้ย หรือบางทีก็มองด้วยความสงสารนะครับ ซึ่งมันกระทบความรู้สึกแฟนกีฬาชาตินิยมสูงอย่างเกาหลีใต้มาก
อืม เข้าใจได้เลย ส่วนพวกกูรูอย่างอีจองชอลหรือโค้ชคิมโฮชอลเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเสียงเดียวกันเลยนะ ว่าต้องยอมรับความจริงกันก่อน
ๆ ใช่ครับ ต้องยอมรับความจริง
เราเริ่มสร้างใหม่จากฐานรากเลย ลงทุนกับเยาวชนจริงจัง วางแผนยาวๆ แก้ปัญหาเชิงระบบที่มันสะสมมานาน ต้องสู้ ต้องฮึด
ครับผม เห็นด้วยเลย แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะ ในระยะสั้นเนี่ย เดือนสิงหาคมนี้จะมีรายการพิเศษ Korea Invitation ที่เมืองจินจู เขาเชิญทีมโหดๆมาเยอะเลยนะ ญี่ปุ่น เช็ก สวีเดน ฝรั่งเศส อาร์เจนตินา เห็นว่าจะส่งชุดใหญ่มาด้วย
โห เจอแต่ทีมแข็งๆเลย
ก็ถือเป็นโอกาสดีให้นักกีฬาได้เจอเกมหนักๆ ได้เก็บประสบการณ์ แม้ว่าผลอาจจะ อไม่ได้เป็นอย่างที่หวังก็ตาม
ส่วนการจะกลับไป VNL นี่สิ โอ้โห เส้นทางนี้ดูยาวไกลแล้วก็ขรุขระมากเลยเนอะ
ยากมากครับ ต้องไปตระเวนเก็บแต้มจากรายการในเอเชียเป็นหลักเลย ซึ่งมันต้องใช้เวลา ความอดทน ความพยายามแบบสุดๆ อาจจะลากยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออาจจะนานกว่านั้นเลยก็ได้กว่าจะกลับมาได้
โห ต้องลุ้นกันยาวๆเลย
ครับผม คำถามสำคัญที่มันทิ้งท้ายไว้ให้คิด แล้วก็น่าติดตามมากๆเลยก็คือ การตกต่ำสุดๆ ครั้งนี้เนี่ย มันจะเป็นโอกาสให้เกิดการปฏิรูปวงการวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อย่างจริงจังได้ไหม หรือว่าสุดท้ายก็จะวนกลับไปติดกับดักปัญหาเดิมๆ ที่กูรูแล้วก็แฟนๆเขาชี้กันมาตลอด
อืม น่าคิดมาก
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไป ว่าวิกฤตครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้หรือเปล่า
Comments แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ